ทรงหรือ body shape ของ guitar โปร่งเนี่ยมันมีผลกับเสียงไหมอย่างตัวนี้เป็น dreadnought นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น OO วันนี้เราไปหาคำตอบกันใน GearLab ครับ สวัสดีครับทุกคนผมพีครับ และใน GearLab ครับรายการที่จะเอาอุปกรณ์ guitar อุปกรณ์ดนตรีมาทดลองเพื่อหาคำตอบให้กับทุกคนนะครับรวมถึงผมเองด้วยเนี่ยวันนี้เรามาว่ากันด้วยเรื่องของ shape guitar โปร่งว่ามันมีผลกับเสียงมากแค่ไหน ผมมาอยู่ที่ Music Collection สาขาสยามพารากอนนะครับ เพราะว่าเขามี guitar โปร่งมากมายหลายตัวให้เราเอามาทดลองกันนะครับ วันนี้ในมือผมทั้งสองตัวนี้ก็คือ guitar โปร่ง Martin นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น ดี สิบ นะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยเป็น OO สิบ สเปคทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนกันหมดเลยนะครับ ยกเว้นรูปทรงของ guitar ทั้ง สองตัวเนี่ย back กับ side เป็น sapele นะครับ แล้วก็ไม้หน้าเนี่ยเป็นไม้ Sitka spruce top นะครับ สิ่งที่ต่างกันก็คือทรงนะครับ ตามชื่อรุ่นเลย ดี สิบ ก็คือเป็นทรง dreadnought ส่วนตัวนี้เป็น OO สิบ body shape ก็จะเป็น OO นะครับ สังเกตว่าไซส์เนี่ยจะไม่เหมือนกันแล้วก็รูปร่างไม่เหมือนกันนะครับ ตัว dreadnought เนี่ยจะใหญ่กว่า ส่วน OO เนี่ยตัวเล็กกว่า แล้วก็ตรงเอวมันนะครับเนี่ยตรงวงเวลเนี่ยมันจะดูคอดกว่า เดี๋ยวไปลองฟังเสียงกันดีกว่าครับว่า guitar สองตัวที่สเปคทุกอย่างเหมือนกันหมดยกเว้นรูปทรง guitar เนี่ยเสียงมันต่างกันไหมลองไปฟังกันดูครับ ต่างกันไหมครับ ในมุมผมก่อนแล้วกันนะครับ guitar ทรงที่เราคุ้นเคยก็น่าจะเป็นทรง dreadnought นะครับ น่าจะเป็นทรงที่คนเล่นเยอะที่สุดในโลก เอกลักษณ์ของ dreadnought ในมุมของผมเนี่ยคือมันจะมี harmonic ที่ค่อนข้างซับซ้อนนะครับเวลาเราเล่นคอร์ด อย่างที่ได้ยินตอนทดสอบไปเนี่ยพอดีดคอร์ดคอร์ดนึงขึ้นมาครับมันจะมีเสียง harmonic ที่ตามมา ปกติเวลาเราฟังเสียง guitar เนาะดีดมาเนี่ยเราจะได้ยิน attack ก่อนคือกรึ้งแรกหลังจากนั้นเราจะได้ยิน harmonic ตามมานะครับแบบตึงงึงงึงงึงอะไรพวกเนี้ยตัว dreadnought เนี่ยมันจะมี harmonic ที่แบบซับซ้อน แล้วก็มันจะมีความฉ่ำของเสียง ดีดคอร์ดมาปุ๊บเราจะได้ยินเสียงพวก harmonic บนๆฉ่ำๆวุ้งวุ้งวุ้งข้างบน แล้วก็มีเสียงหึ่งข้างล่าง มันทำให้เวลาเราเล่นคอร์ดเรารู้สึกว่ามันอิ่มอะครับ นักร้องหลายๆคนที่เป็น singer songwriter แบบตีคอร์ดร้องเพลงเนี่ยเลยมักจะนิยม dreadnought กัน ถ้าเทียบกับทรง OO เนี่ยผมรู้สึกว่า OO harmonic มันจะน้อยกว่า แต่ว่าเสียงมันจะมีความโฟกัสกว่า โดยเฉพาะย่านเสียง mid เสียงกลางนะครับ เดี๋ยวลองฟังคอร์ดเดียวเทียบกันอีกทีครับ พอมาในส่วนของการ picking หรือโซโล่เนี่ยผมกลับรู้สึกว่าไอตัว OO เนี่ย guitar ตัวที่เล็กกว่าเนี่ยมันให้เสียงย่าน mid ที่ชัดกว่าโน้ตมันเป็นตัวกว่านะครับแต่พอเป็น Dreadnought เนี่ยโน้ตที่เป็น picking หรือโซโล่ผมรู้สึกว่าพลังมันกลับน้อยกว่าตัว OO ทั้งที่ตัวมันใหญ่กว่าเนาะอ่ะลองฟัง picking กับโซโล่เทียบกันอีกทีครับ ทุกคนก็น่าจะพอได้ไอเดียกันนะครับว่ารูปทรง guitar เนี่ยมันส่งผลกับเสียง guitar มากแค่ไหนสเปคอย่างอื่นเหมือนกันหมดเลยด้วยความที่เสียงมันไม่เหมือนกันเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรดีกว่ากันนะครับในมุมของผมมันอยู่ที่ว่าเราชอบอะไรและเราอยากจะเอามันไปใช้เล่นอะไรถ้าความชอบส่วนตัวของผมเนี่ยผมเป็นคนชอบพวก dreadnought นะเพราะผมเป็นสายตีคอร์ดอย่างเดียวผมไม่ได้เล่น fingerstyle หรือไม่ได้โซโล่ guitar โปร่งเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าจะต้องเอา guitar โปร่งไปเล่นกับวงหรือไปเล่นอัดเสียงในเพลงที่มันไม่แบบ guitar โปร่งไม่ได้เป็นพระเอกอะผมก็อาจจะเลือกพวก OO หรือว่า โอ เอ็ม อะไรแบบเนี้ยเพื่อให้เสียงโน้ตมันชัดเพราะว่าถ้าเป็น Dreadnought เนี่ยเมื่อมันไปรวมอยู่กับเครื่องดนตรีอื่นนะครับไอ้ harmonic มันบางทีก็ไปกวนกับเครื่องอื่นได้นะครับแต่อย่างที่บอกเนาะสุดท้ายอยู่ที่ว่าเราชอบอะไรนะครับแล้วถ้าอยากรู้ว่าชอบอะไรผมว่าต้องมาลองเองครับฟังเสียงที่อัดไปเนี่ยคงได้ไอเดียประมาณนึงแต่พอเราดีดเองมันจะอีกความรู้สึกหนึ่งเลยนะครับถ้าใครอยากมาลอง Martin Dreadnought หรือ OO หรือรุ่นอื่นๆเนี่ยก็มาลองได้ที่ Music Collection ทุกสาขาเลยนะครับ GearLab อี พี นี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ใครอยากจะสนับสนุนในสิ่งที่ผมทำนะครับ สามารถสนับสนุนได้ผ่านระบบ Membership ของ YouTube นะครับ กดปุ่ม Join ข้างๆปุ่ม Subscribe จะมีวิดีโอเด้งขึ้นมาอธิบายรายละเอียดนะครับ แล้วก็ Merchandise Peter Sow นะครับเสื้อ Peter Sow หรือว่า Pick Peter Sow หลายๆ Edition นะครับแท็กเอาไว้ในวิดีโอแล้วนะครับ แล้วก็ลิงก์อยู่ใน Top Comment นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ